ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนท่านไปเบิง ข้าวมันสุกเต็มนา ปลามันเต็มอยู่น้ำ มันสิแล้งได้จั่งใด สวัสดีครับ ส่งทั่วไทยมาอีกแล้ว เสียงแจ้วๆ สิพาพี่น้องไปนึ่งข้าวเหนียวกิน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมส่งทั่วไทยมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการนึ่งข้าวเหนียว วิธีนึ่งข้าวเหนียวแบบอีสานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนอีสานก็เป็นเรื่องปกตินะครับ การนึ่งข้าวเหนียวเป็นปกติที่ทุกคนน่าจะนึ่งเป็นนะครับ แต่บางทีน้องๆ เด็กรุ่นใหม่ก็คงอาจจะนึ่งไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับ บางคนเด็กรุ่นใหม่ก็พ่อแม่เขาสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีครับ หรือคนภาคกลางเขาก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาจะกินข้าวเจ้าหรือข้าวสวยนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางท่านนึ่งเป็น แต่บางท่านที่นึ่งไม่เป็นให้มาดูคลิปนี้นะครับ ดูแล้วรับรองว่าทำเป็นแน่นอนครับ มาดูกันนะครับว่านึ่งแบบอีสานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ขั้นตอนให้ดูนะครับผม นี่ก็คือข้าวสารนะครับ เทลงในชามครับ กะพอประมาณที่เราจะกินนะครับ หรือว่าประมาณเท่าไหร่หรือยังไง ก็คำนวณได้เลยนะครับ ก็ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ หรือซาวน้ำสักสองสามน้ำครับ แช่น้ำไว้ประมาณสัก 1-3 ชั่วโมง หรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับ จะทำให้ข้าวอ่อนนิ่มดีนะครับ ครับ บางท่านก็แช่ไว้ประมาณค่อนคืนนะครับ นี่ครับ แช่ไว้ประมาณนี้ครับ ประมาณให้ข้าวที่ว่ามันแช่เนี่ยสิแบบนิ่มๆ จักหน่อยครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง หรือค่อนคืนครับ แช่ไว้ประมาณนี้ครับ หลังจากนิ่มแล้วก็ค่อยมานึ่งกันครับ เตรียมหม้อกับหวดไว้ครับ นำหม้อมาครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปครับพี่น้อง ประมาณท่วมฝ่ามือจักหน่อยครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ น่าจะโอเค ก็มาตั้งใส่เตาไฟไว้เตรียมนะครับ เปิดเตาไว้เลย เปิดไว้นะครับ เปิดแก๊สไว้ เตรียมนึ่งนะครับ เอาหวดมา หวดสิห่างจักหน่อยครับ นี่ครับ ใส่ข้าวลงไป ครับ ปกติผมก็สิกรอบเอาครับ กรอบลง แต่ว่าตอนนี้มือผมจับกล้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็เลยใส่มือเดียวครับ นี่ครับ เตรียมเอาขึ้นใส่หม้อครับ นี่ครับ ฝาปิด สูตรผมปิดฝากลับทางครับ มันจั่งค่อยหนิบ เฮ็ดตามได้เด้อครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ <laughs> ปิดไว้บ่ให้อายออกครับ ครับ ก็เสร็จแล้วครับ มาลอง เดี๋ยวลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นหน้าตาจั่งใด ค่อยๆ เบิ่งนะครับ อย่าให้หม้อไหม้ แต่เขาก็มาคอยเบิ่งคอยดูแลนะครับ ว่าข้าว เฮาเบิ่งคอยเช็คเบิ่งตอนนี้ก็คือเป็นข้าวสารอยู่ครับ ยังทันได้สุกครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 10 กว่าหรือบ่เกิน 20 นาทีครับ น่าจะสุกครับ นี่ครับ กำลังได้ที่แล้วครับพี่น้อง มาดูครับ นี่ครับ ข้าวกำลังขึ้นแล้วครับ นี่เขา ทางอีสานเขาเอิ้นว่าข้าวกำลังขึ้นครับ คืออายกำลังขึ้นครับ ถือว่าใกล้ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวกลับด้าน เอาทัพพีมากลับด้านอีกทีหนึ่งครับ ก็ได้แล้วครับ ก็จะได้แล้วครับ จะได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเป็นกลับข้างอีกทีหนึ่ง นี่ครับ กลับข้างครับ กลับข้าง พลิก เขาเอิ้นพลิกครับ พลิก กลับข้าง เดี๋ยวก็ได้ อีกแป๊บนึงก็ได้แล้วครับ ให้อายมันออกนิดนึงครับ กลับด้าน เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ที่แล้วครับ แล้วรออีกพักหนึ่งครับ ครับ ก็ถือว่าสุกแล้วครับ สุกแล้วครับ ยกออกจากหม้อครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ เตรียมทรายข้าวครับ คือผมเตรียมถาดมาไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่เทลงใส่ใบตองครับ ทรายคือให้อายมันออกครับ สิบ่ได้แฉะนะครับ เวลาเฮาใส่กล่องครับ ทรายข้าวบ่ฮู้ว่าภาคกลางเพิ่นว่าจั่งใด เอิ้นว่าจั่งใด หรือว่าโกย หรือว่า หรือพลิกด้าน กลับด้าน พลิกข้าว หรือว่าคนข้าวให้อายมันออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะใส่กล่องข้าวแล้วนะครับ กล่องข้าวกระติบนะครับ นี่ครับ กระติบหรือกล่องข้าวนะครับ คือเป็นภาชนะจักสานอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เก็บข้าวได้ดีมากนะครับ คือไม่ให้แฉะแล้วก็ไม่ให้เย็น ถือว่าเก็บอุณหภูมิได้ดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ คือข้าวเหนียวที่ผมนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ ครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตากินบ่ ข้าวเหนียวกินกับหยังก็แซ่บครับ ว่าแต่แนวกินแซ่บ <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้น กินกับอาหารอีสานทุกอย่างนะครับ ขาดบ่ได้ครับ คือข้าวเหนียวครับ อีสานบ้านเฮา เห็นอยู่ในกล่องน้อยๆ แต่ว่ากินได้อิ่มเบิดมื้อเด้ครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องกับนึ่งข้าวเหนียว ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ส่งทั่วไทยนี่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ